โทรคือบ่รับสายว่าพญาผีปอบนี่ มันหายไปตั้งหลายมื้อแหม
กูก็ว่าแล้ว บ่แม่น
มึงโทรหามันมันรับบ่
บ่ฮับบ่แม่นเราไปหา สาวหวานวะ
ฮะ
ไปหาสาวหวานน่ะ
ขอนแก่นหั่นนะ
แม่น
โทรแล้วมันอ่านไลน์กูอยู่แต่มันบ่รับ
สงสัยอยู่บ่เห็นมาหลายมื้อละ
ไม่หายหวานว่าติ
ไปหาหวานแล้ว
สุเที่ยเราไปใส่ไปนำกันสามคนแต่บัดนี้ลูกมันก็บ่ไป สุเที่ยในลูกนี่ติดปานกาวนี่ห้อยว่าคือตัวลิงนี่บ่ออกจากโต
แม่น สงสัยไปนำเขาแล้ว
ไปนำหวาน
แม่น สงสัยนำผู้เดียวนั่นแหละ
เออแม่นอยู่ แต่ข่อยยังบ่ได้ไปแหม
มึงบ่ได้ไปน่ะแปลกอยู่เด้อแปลกหม้องใดบ่ธรรมดา
ไปบ่ได้ยินเสียงเบาโทรศัพท์ว่า
บอกกับไผ
ไปอยู่นั่นล่ะ
มื้อใด
หลายมื้อแล้ว
แม่นไปหาสาวหวานนะสงสัยหลายมื้อละ
มึงคือหัวก็บอกซั่นน่ะ เป็นหยังหัวก็บอกซั่นน่ะ
เจ้าบ่ได้ถามแม่
ว้าย บ่ได้ถามก็ต้องบอกเลยแม่เนาะ เขาบอกว่าจั่งใด
แล้วสิไปหากันเนาะ
จะไปหากัน ใส่มันบอกมันไปงาน
ไปงานหยัง งานบ่ให้เราไปนำแหม
มึงเป็นหยังคือบอกมื้อนี้ซั่นน่ะ มื้อที่มันไปมันคือบ่บอกซั่นน่ะ ฮะ
ฮะ
คือบ่บอกมื้อมันไปคือบ่บอก
โอ้ยก็บอกหลายมื้อแล้วแหม
มึงเรื่องมากันเรื่องถอนงอกมึงฮอด โคตรบ่เลย หาไปนำหาญาติพี่น้องเจ้าเด้อ โทรมึงดูมันรับบ่
โทรเบิ่ง
บ่ ไปโทรไปแล้วบ่รับ
สงสัยแล้วไปนำไอ้วานแล้ว
มันอ่านอยู่ไลน์พุ่นน่ะแต่มันบ่รับ เดี๋ยว มึงลองโทรเบิ่งมันรับบ่
ไปกรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพไปไสขอนแก่นนี่แหม
โอ้ ลองโทรเบิ่ง
ว่ามันอยู่ขอนแก่นนี่แหม
โทรไปบ่รับเด้
ไอ้หวานก็บ่รับอีนั่นก็แปลกคือกันเนี่ย
แม่น
อ่านอยู่หาแซตยังไปอ่านอยู่แต่บ่ตอบ
โทรหาบ่รับ
บ่เฒ่าพี่ปอมันไอ้น้องไอ้หวานบ่รับบ่ได้ว่าดอกแต่พ่อใหญ่ห่าเนี่ย มันกำโทรศัพท์มันอ่านอยู่แต่มันบ่รับนี่แหม ถ้าแม่นเฮาเพชรบ่แม่นน่ะเป็นฟืนเป็นไฟสิตายตัวน่ะเหยียบรถไปฮอดไสฮู้ ลงเหวบ่ติฟ้าวปานนั้น
ลองโทรเบิ่ง
โทรอย่างนั้นมันก็บ่รับคือเก่าแหม มันปิดเฮาเบอร์บ่ติบัดนี้ เบอร์นี้กูโทรบ่ได้บัดนี้
โทรเบอร์ใหม่เบิ่งดู
นั่น บ่สามารถติดต่อได้ โทรหาผีติบัดนี้ มันก็โทรแล้วตัดโทรแล้วตัดเนี่ย
แม่นตอนเขาอยู่นำกันติ
นั่น
น่ะ
โทรแล้วตัดนี่หมายความว่าจั่งใด
ก็ว่าแล้วแม่นแล้ว ว่าอะไรหรือว่ารับแหม
นั่น ปิดเครื่องว่ะ โทรตัดนี่หมายความว่าปิดเครื่องว่ะ
ปิดเครื่อง ยานคนโทรมารบกวนเลย
โทรอีกเบอร์นึงด้วย นั่นทั้งสองเบอร์ก็ปิดเครื่องถ้าเป็นจังซี่หมายความมันปิดเครื่องสองเบอร์ก็บ่ติดเลย นอกจากมันบล็อกเบอร์กูพร้อม มากันเด้อพ่อใหญ่ ผีปอบเอ้ย
ไปสิพาไปนำ
มันถอนงอกแม่งหมดเลย สิพาไปจังได๋ทำมาแต่รถทางบ่มีสิไปจังได๋อะ
โอ้ยก็ขี่มอไซค์ไปเด้
ขี่จังได๋อยู่ขอนแก่นมันน่ะผีบ้าบ่
ย่างเอาไว้ซั่น
ยังทำไมถ่าย
มึงเด้อ กูสิลองใจเมียเบิ่ง ว่ามันสิว่าจังใด มันคือโพคือโพแท้เมีย แผนซ้อนแผน กูสิเอาเงินมึงให้ได้ อีนางเมีย อยู่บ่น้อ อยู่พอดีตัวนี้นะ โอ้ยเท่าหลายกว่าเก่ากันนะ ปวดหลังปวดเอวแท้น้อ อยู่พอดีตัว โอ้ย ท่านเศรษฐี อันยายขอข้าวขอน้ำกินนะทอน ยายบ่ได้กินข้าว โอ้ย เจ็บหลังปวดเอวเด้
เอายาย มาอย่างน้อ ค่ำมืดละ
เมื่อยบ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้ว
ยายมาจากไหนน้อ
ยายว่าสิมาขอกินข้าวกินน้ำฉันนี้ดัน
เอายายมันจะใส่ค่ำมืดแล้ว บ่มีรถผู้ใดมาส่ง
ยายมาหาลูกอยู่หนองคาย
เอาแล้วขึ้นย่างมาพี่ซะน่ะ
เขาบ่อยู่
ยายหิวข้าวหวะ
ยายหิวข้าว
ไปเอาข้าวให้หน่อยจิไป
เอาข้าวนะโอ้ไปตายอีต้นเนาะยาย
เอาน้ำ มานำเด้อ
ค่ำมืดแล้วเนาะ
โอ้ยสาธุให้ได้บุญได้หลายเด้อลูกเอ้ย
ฮะยายเจ้ายางมาว่ะ ฮะ
ย่างมา
เอาเจ้าคือบ่หอนมายาย
ปวดแอวก็ปวด
เอาขึ้นมานั่งพี่ก่อนบ่ได้วะยาย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกลูกเอ้ยยายนั่งอยู่นี่ดอก
เอายาย กินข้าวกับมะกล้วยก่อนเด้อบ่มีอีหยังกิน
โอ
กินข้าวกั้น
ยสาธุเด้อให้ได้ผัวผู้ฮู้ให้ได้สู้ผู้โก
สา
สาธุ
ธุ
ให้ได้เงินได้ทองหลายๆให้ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อหล่าเอ้ย
สาธุขอบคุณมากจ้าให้พรยาย
สาธุ
โอ้ยยายหิวข้าวไปขอใส่ก็บ่ได้กินจักเทีย
เอากินข้าวเถอะ
ยายก็จินั่งกินอยู่นี่ล่ะ
ยายเป็นหยัง
โอ้ยายเป็นเบาหวาน
มียากินละติยาย
ฮะยากินบ่มีดอก
สิไปหามาให้เด้อ
จ้าโอ้ยจะแม่นดีเนาะจะแม่นผู้หูผู้งามเนาะ
ยายสิกลับมื้อนี้หวะ
ยายก็สิไปจังจีเรื่อยๆมาหาลูกมันบ่อยู่
บ่อยู่บัดนี้
คันสั้นนอนยามลูกเด้อมื้อนี้เด้อ
อยู่แต่ลูกไผ่ลูกไผ่ก็ไล่แม่หนีฉันได้เดี๋ยวนี้
เอาไปเอาน้ำให้ยาย
ลูกไปเอาน้ำให้ยายกินก่อนเด้อ
จ้า
อ้ายายสิกลับจังไดบัดนี้
โอ้ยายก็สิย่างเป็นแล้วยายบ่มีเงินเนาะ
เอา ลูกบ่ได้ให้หวะ
ค่ารถก็บ่มี มีแต่ลูกไผ่ไล่ยายไป
อ้าลูกไผคือซัวแท้กะไรแม่ยาย
ยายบ่อยากเว้าดอกยาย ลูกบ่ดับบ่ดี
ฮะกะไรแม่บาปตายเลยตัว
เอากินน้ำใส่ยาย
มันเป็นบาปเป็นกรรมโอ้ยสาธุเด้อ
กินน้ำกินน้ำ
ให้โยโยยิงยิงให้ เพชรหยังก็ให้ทำมาค้าขึ้นเด้อล่ะเด้อ
สาธุ
สาธุ
กินน้ำกัน
ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้
อิ่มละบ่ยาย
อ เอาแม่อิ่มละละ
เอาไปเก็บอ่ะ ยายบ่
ยายสิไปเด้อหันนี่บาทนี่เด้อ
ยายสิไปละ ยายสิไปจังไดล่ะบ่มีเงินปะเนี่ย
บ่มีแล้ว
ลูกก็บ่มีคือกันแน่ลูกมีแต่เงินอยู่ในแบงก์แหละธนาคารแหละ
แม่ว่าสิ ขอน้ำลูกจักสิบจักเจ้าพอได้ค่ารถสิได้บ่นอ
มันมีเงินอยู่ในโทรศัพท์แหม
เงินในโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์มาดู มัน
เงินอยู่ในโทรศัพท์วัดจี
เอาจังไดล่ะ เอาบ่ให้ให้จังไดล่ะ
โอ้ยมันบ่ยากดอกลูกเอ้ยขันสิทำบุญทำทาน
โทรศัพท์มา เร็วๆแดง
เออ
อยู่ในบอนหั่นนะ
หนึ่งสองสาม
มันมีแต่โทรมันมีเงินอยู่ในโทรศัพท์แม่ยาย
อยู่ในโทรศัพท์
เออจะเอาจังไดล่ะ
โอ้ยมันบ่ยากดอกลูกคันมีน้ำจิตน้ำใจ
เอามัน ออกจังไดล่ะมันไปค่ำแล้วได้ไปบ่ได้เด้
ตอบ ผู้เฒ่า นี่เอา
อะ ยายมีฮอด QR code ป่ะนะ
QR code ยายนี่โอนเข้านี่สแกนโลด
เอาจักบาทยายเอาจักให้จักร้อยหนึงเด้อซั่นน่ะ
เอ้ยแล้วแต่สิทำบุญ
โอ้เนาะ ผู้เฒ่าก็ได้ มีฮอด QR code เอ้า คือเป็นชื่อสายัณห์วันรุ่ง มัน เอา QR code คือเป็นชื่อสายัณห์ วันรุ่งหมายความว่าจั่งใดยาย
เอา
กูว่าแล้วกูว่าแล้วมันผู้ใดฮะ มึงตัวกูว่าฮะมึงตัวเงินกูว่าฮะ มึงไปแท้ โห